สวัสดีครับ มาต่อกันนะครับสำหรับวิดีโอชุดนี้ผมจะพามาสร้างคลาสนะครับ ผมจะใช้ พี เอช พี โอ พี นะครับในการที่จะสร้าง Class Database ขึ้นมานะครับ เพื่อเวลาเรียกใช้จะได้เรียกใช้ง่ายนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ผมจะสร้างโฟลเดอร์อีกโฟลเดอร์หนึ่งเอาไว้เก็บคลาสต่างๆนะครับ ของภาษา พี เอช พี นะครับ ตั้งชื่อโฟลเดอร์ว่า class นะครับ class set ก็ได้ class set นะครับ โอเคนะ คลาสนี้ก็จะมีไฟล์หนึ่งไฟล์ ชื่อว่า ชื่ออะไรดี ชื่อ database แล้วกัน database นะครับ ที่เกี่ยวกับฐานข้อมูลทั้งหมดเลยนะครับ อ่ะ สร้างขึ้นมานะครับ public class database นะครับ อ๋อ โอเค ได้ class database มานะครับ property นะครับ ต่อไป property ของตัวแรก ถ้าใครที่ <coughs> ไม่เข้าใจเรื่อง class database นะครับ สามารถที่จะไปเรียนรู้ได้นะครับ ไปเรียนรู้จาก พี พี โอ พี นะครับ ในเว็บไซต์ได้เลยนะครับ ตัวแรกครับ ผมจะใช้เป็น public นะครับ string base อืม ยู อาร์ แอล แล้วกัน เอาอะไรนะ อืม base ยู อาร์ แอล นะครับ ไม่สวย base ยู อาร์ แอล นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น base ยู อาร์ แอล นะครับ เราจะกำหนดเลยว่า <coughs> ตัวนี้อยู่ในโฟลเดอร์ มันอ้างถึงโฟลเดอร์นะครับ ชื่อว่า i personal lib ก็คือว่าตัวแปรตัวนี้สร้างเอาไว้เพื่ออ้างถึง ยู อาร์ แอล หลักของเรา เราไม่ต้องไปจุดๆ slash จุดๆอะไรเงี้ยนะครับ มันจะวุ่นวาย แล้วก็ตามด้วยคำว่า slash แบบนี้ อ่า เรียบร้อยแล้ว ได้ base ยู อาร์ แอล แล้ว <coughs> ต่อไปในคลาสนี้ก็จะมี constructor นะครับ public constructor นะครับ construct Construct นะครับ construct แบบนี้ อืม อ่ะ ต่อไปเราจะสร้าง construct นะครับ ฟังก์ชันเป็น public ดีกว่า public function นะครับ ชื่อว่า construct นะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็จะมีตัวแปรอีก public นะครับ string host นะครับ เท่ากับ host เราชื่อว่า localhost แล้วก็ public string user ของเราจะเป็น root นะครับ สร้างเอาไว้เลย เป็น public string password นะครับ เท่ากับผมตั้งไว้คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ แล้วก็อันนึง public string db ของผมจะตั้งชื่อเป็น lib นะครับ ฐานข้อมูลเรา นะครับ แบบนี้ constructor เนี่ย ผมจะไม่อธิบายนะ เพราะว่าให้เราไปศึกษาเรื่อง พี เอช พี โอ พี มามาด้วยนะครับ จะได้เข้าใจเรื่อง constructor นะครับ อ่ะ คราวนี้เนี่ย constructor ผมจะเอาไว้ในการ config database นะครับ ผมก็ใช้คำสั่งเลย string con เท่ากับ mysql underscore p connect นะครับ p connect คืออะไร p connect ก็คือว่าเอ่อมันก็ทำการ connect ฐานข้อมูลปกตินะครับ แต่ว่าถ้ามีกรณีที่ว่าเคย connect ไปแล้ว ถ้าใช้ p connect ปั๊บ มันก็จะเช็คก่อนว่าเราเคย connect ไปหรือยัง ถ้ายังไม่เคยก็ connect ใหม่ ถ้า connect แล้วมันจะไม่ connect อีกรอบหนึ่งนะครับ ตัวแรกจะต้องใส่คือ string this ที่เป็นอ่าเป็น host ของเรานะครับ string this ที่เป็น user ของเรานะครับ string this นะครับ ที่เป็น password ของเรานะครับ นี่คือการ connect ฐานข้อมูล จะใช้ host user แล้วก็ password สามตัวนะครับ ต่อไป String db เท่ากับ <coughs> mysql underscore select db นะครับ ไม่ใช่ string db เท่ากับ mysql underscore select select db นะครับตัวนี้ <coughs> database เราชื่อ string dit ชี้มาที่ db นะครับ database เราชื่อตัวนี้ มันจะไปดึงข้อมูลมาจากตัวแปร db ตัวนี้นะครับ โอเค ได้ละ constructor ต่อไป ไม่ไม่ตอดตัวไปที่เราต้องใช้คือการเพิ่มข้อมูลนั่นเอง public function ก็อะไรดี save แล้วกันนะครับ ชื่อว่า save รับค่า string sql เข้ามานะครับ อ่ะ ใช้ try catch นำในการดักจับข้อมูลนะครับ catch ก็ exception นะครับ e นะครับ exception exception e นะครับ ตัวที exception string e นะครับ exception string e นะครับ โอเคละ ถ้า ถ้ามี error ก็แสดงออกมาสินะครับ ใช้คำสั่ง echo เกิดจาก mysql underscore error นะครับนะครับ error แล้วก็เชื่อมต่อด้วย string e นะครับ ตัวจุดนี้เป็นการเชื่อมต่อ string กับข้อความนะครับ ถ้า error ก็แสดงออกมา ถ้าไม่ error ก็ประมวลผล string query นะครับเท่ากับ mysql underscore query ใส่ตัวแปร string sql ลงไปนะครับ เพื่อให้มันประมวลผลคำสั่ง sql นะครับ แล้วก็เช็คนิดหน่อยถ้า string query มันเท่ากับ true นะครับ แสดงว่ามันเพิ่มได้ แล้วก็ return true ขึ้นไปนะครับ ถ้าไม่ใช่ ก็ return ตัวนี้เลยครับ MySQL error ตัวนี้เลย ถ้าเพิ่มไม่ได้ก็ return ขึ้นไป นะครับ ได้ละเพิ่ม เพิ่มตัวเนี้ย save เอ่ย method save ใช้ในการทั้งเพิ่มแล้วก็แก้ไขนะครับ ต่อไป ต่อไป ต่อไปคือลบนะ public function นะครับ ชื่อว่า delete แล้วกัน delete นะครับ ก็มีการส่ง เอส คิว แอล เข้ามาเช่นกัน string เอส คิว แอล นะครับ ส่งเข้ามา แล้วก็ทำการลบ แล้วก็ประมวลผลเช่นเดิม ใช้ try catch เช่นเดิมนะครับ catch นี่ก็ใส่ exception ลงไปนะครับ string e แล้วก็ ถ้ามัน error ก็แสดงออกมาแบบนี้ เรียบร้อย error แสดงเลยนะครับ อ่ะ ต่อไป ก็เหมือนเดิม string query mysql underscore query นะครับ ตัวแปร string เอส คิว แอล ที่รับมา แล้วก็มีการเช็คเหมือนเดิม ถ้า อ่ามัน query ได้นะครับ ก็คือมันเท่ากับ true นั่นเอง เราก็จะ return return turn true นะครับ ถ้าไม่ใช่ ถ้าลบไม่ได้นะครับ ลบไม่ได้ก็เอาตัวนี้ไป return error ออกมาสิ นะครับ ตรงนี้ก็เป็น return เรียบร้อยแล้ว โอเค อ่ะ เพิ่มกับลบนะครับ อืม โอเค เอาแค่นี้ก่อนนะครับ เพิ่มกับลบ นี่อันหนึ่งคือกรณีที่เรา ล็อกอินนะครับ ล็อกอิน ล็อกอินแล้วกัน public function login นะครับ ในการล็อกอินเราก็ต้องส่งตัวแปร เอส คิว แอล เข้ามา เอ้ยส่งภาษา เอส คิว แอล เข้ามานะครับ ก็ เหมือนเดิมครับ ขอ copy นะ ใช่เหมือนเดิมเลยนะครับ คำสั่งมันเหมือนกันหมด แค่นี้ครับ เสร็จละ อ่า คราวนี้ เสร็จแล้ว Class Database เรานะครับ อ่ะ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมีอะไรขาดไหม อ๋อ ลืม property หนึ่งตัวนะครับ เป็น public นะครับ string char set นะครับ เท่ากับเพื่อต้องใช้ ยู ที เอฟ ลบแปดนะครับ อ่า char set อ่า เช่น ตอนเซตตรงนี้ตอนจะเพิ่มปั๊บ ต้องใส่ละ mysql underscore query นะครับ query นั่นก็จะเป็น string dict นะครับ ชี้มาเลย char set อ่ะเรียบร้อย นี่คือตอน อ่ะเพิ่มข้อมูลกับแก้ไขตอนลบไม่ต้องนะครับ char set ก็จะเป็นอย่างนี้ เอ่อ set name name เติม s นะครับ ยู ที เอฟ ลบแปด อ่ะ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวมันไม่เป็นภาษาไทยเวลาเพิ่มไปนะครับ โอเคสำหรับวิดีโอชุดนี้ก็พอสมควรแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันในโอกาสถัดไปนะครับ สวัสดีครับ